นี้ก็จะเป็นท่า reverse grip lat pull down นะครับ ก็จะนั่งที่พื้นนะครับ แล้วก็พยายามหามุมในส่วนที่เราพยายามจะเน้นตัวตั้งแต่ครึ่งครึ่งกลางของ lat เนี่ยลงไปด้านล่างนะครับ ที่ 60 ถึง 80 กิโลนะครับ ประมาณ 5 เซตจริงๆนะครับ เมื่อเสร็จในท่า bent over row แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในท่าที่ตัวเองส่วนตัวคือชอบที่สุดเลยในการเล่น พอดึงห่างตัวผมใช้ยางเข้ามาช่วยลดน้ำหนักตัวนะครับ ก็คือใช้หลักการ assistance นะครับ ก็คือใช้ยางยืดมาช่วยลดน้ำหนักของตัวนะครับ สวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่กับ coach big นะครับ TMT Pro Sport นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ฝนตกเลยไม่ได้ไปยิมที่ไหนเลยนะครับ แล้วก็ทำงานเอกสารอะไรเสร็จก็ซ้อมเลยนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับก็เล่นที่บ้านก็จะมี machine ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็มี machine อยู่ที่หน้าบ้านบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาที่เล่นกล้ามเนื้อหลังเนี่ยก็พยายามจะใช้พวก cable machine แหละครับ free weight ก็จะใช้บ้างนานๆครั้งนะครับ ด้วยส่วนตัวพยายามเน้นการโฟกัส ไม่ได้ใช้น้ำหนักมากอะไรมากนะครับ วันนี้ก็เน้นโปรแกรมเป็น Hypertrophy Basic ทั่วไป จะมีอยู่แค่ท่าเดียวที่มี drop set บ้างก็คือท่าเป็น machine นะครับ วันนี้นะครับผมเล่นอยู่ด้วยกันประมาณ 5 ท่านะครับ ท่าที่1นะครับก็จะเป็น bent over row bent over row ผมใช้ machine นะครับเผอิญว่า machine ตัวที่ใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันโค้งเข้าพอดีมันมี alignment คล้ายๆกับการดึงธรรมชาติของ bent over row นะครับ แต่ข้อดีหน่อยคือเวลายืนมันไม่ต้องทรงตัวหรืองอเข่ามากนะครับ ก็สามารถที่จะเน้นแนวแรงให้เราต้องการในมุมของจุดที่ผมต้องการคือ ผมพยายามที่จะเน้นตัว lower lat นะครับ ก็จะโน้มตัวไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็พยายามดึงน้ำหนักที่ไม่หนักมากเกินไปนะครับ ท่านี้เป็นท่าแรกก็จะมีวอร์มประมาณ 2-3 เซตนะครับ แล้วก็จะไล่เล่นน้ำหนักจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5 เซตนะครับ เล่นอยู่ที่ประมาณ 15-12 RM นะครับ น้ำหนักที่ใช้อยู่ถ้าเป็น machine เนี่ยผมก็จะใช้อยู่ที่ราวๆประมาณอยู่ที่ 60 ถึง 80 กิโลนะครับ ประมาณ 5 เซตจริงๆนะครับ เมื่อเสร็จในท่า bent over row แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในท่าที่ตัวเองส่วนตัวคือชอบที่สุดเลยในการเล่น ท่านี้ก็จะเป็นท่า reverse grip lat pull down นะครับ ก็จะนั่งที่พื้นนะครับ แล้วก็พยายามหามุมในส่วนที่เราพยายามจะเน้นตัวตั้งแต่ครึ่งครึ่งกลางของ lat เนี่ยลงไปด้านล่างนะครับ คือจะไม่ดึงเข้าใน alignment ปกตินะครับ พยายามจะดึงลงไปให้ต่ำแล้วก็ให้เน้นที่ lat ตัว lower lat เนี่ยมากขึ้น คือ 2 ท่าแรกผมเนี่ยจะพยายามเน้นที่ lower lat มากนะครับงั้นมุมในการดึงก็จะพยายามดึงให้ถึงจุดที่เกิดความล้าในตรงจุด lower lat จริงๆ คือไม่ดึงสุด ดึงแค่จุดที่เรารู้สึก fatigue ตรงนั้นพอดีนะครับ ตอนที่ stretch ก็ stretch ไม่มากนะครับ stretch ให้ยังคง lat ยังคงให้ตึงตัวอยู่ ถ้า stretch หลุดไปเลยเนี่ยแขนยังยืดไปเนี่ยตัว lat มันก็จะแรง tension ก็จะน้อยลงนะครับ ในการใช้ reverse ก็จะใช้ grip ความกว้างประมาณเท่าช่วงไหล่เราพอดีนะครับจับกว้างช่วงไหล่พอดีตัวนี้โดนมากๆนะครับในมุมส่วนตัวนะครับก็รู้สึกว่าจะชอบท่านี้มากนะครับท่านี้ใช้เซตจริงๆอยู่ที่หนักจริงๆอยู่ที่แค่3เซตอีก2เซตเป็นน้ำหนักประมาณให้เกิดความล้าที่ประมาณ15ครั้งไม่ใช่15 RM 15 ครั้งล้าแล้วเราก็พอนะครับตอน3เซตจริงเนี่ยใช้หนักจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 10-12 RM นะครับท่านี้ก็จะเน้นความหนักจริงๆเลยแค่ประมาณ3เซตนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักนะครับพักระหว่างท่าเนี่ยทุกๆท่าเลยผมจะพักอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ในท่าที่3นะผมไปที่ตัว pull up นะครับ pull up ตอนนี้น้ำหนักตัวผมหนักประมาณ90กิโลนะครับถ้าดึงด้วยน้ำหนักตัว 10-12 ครั้งได้แต่การโฟกัส lat เนี่ยมันจะไปดึงที่ upper lat เยอะหน่อยหรือใช้ไหล่กับแขนเข้ามาเยอะหน่อยก็เลยพยายามดึงให้ alignment เนี่ยมันไปที่ส่วนกลางของ lat จนถึงส่วนล่างคือดึงห่างตัวพอดึงห่างตัวผมใช้ยางเข้ามาช่วยลดน้ำหนักตัวนะครับก็คือใช้หลักการ assistant นะครับก็คือใช้ยางยืดมาช่วยลดน้ำหนักของตัวนะครับเมื่อเราลดน้ำหนักตัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ในการดึงเนี่ยนะครับ ง่ายขึ้นโฟกัส แนวแรงให้เราเนี่ยดึงผ่านตัวได้นะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยดึงให้แนวแรงเนี่ยลงไปที่ระหว่างตรงกลางของ lat และ lower lat ได้นะครับใน3ท่าแรกเนี่ยก็จะเน้นโฟกัส part ของตรงกลางคือ middle lat กับ lower lat มากๆนั้นจะโดน upper lat เนี่ยเล็กน้อยมากๆนะครับใน3ท่าแรกสำหรับในท่าที่4ครับผมก็จะไปใช้ตัว Machine Row ข้างนอกนะครับ Machine Row ที่ผมใช้เป็นเครื่องมือ2ที่ได้มาตอนโควิดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่สภาพดีน้ำหนักซ้ายขวา balance ดีนะครับแล้วก็มุมในการใช้ตัวนี้คือชอบนะครับเพราะแต่ก่อนเล่น อยู่ที่ฟิตเนสที่เคยเล่นหรือที่เคยทำงานอยู่เนี่ยใช้ตัวนี้มาจนมีความคุ้นชินค่อนข้างมากระดับที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ดึงแค่2งอ90องศา หรือโดยประมาณคือไม่น้อยกว่าหรือไม่มากกว่าจนเกินไปนะครับตรงนี้จะเน้น lat เกือบทั้งหมดเลยมันจะได้ lat alignment เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะผมเล่นแบบ straight ออกไปนะครับท่านี้เป็นท่าที่รู้สึกกล้ามเนื้อ lat ทั้งแผ่นมากที่สุดสำหรับตัวผมนะครับ แล้วก็ใช้ความหนักค่อนข้างเยอะนะครับคือ2เซตแรกเนี่ยใช้น้ำหนักปานกลางเลยประมาณ 12-15 ครั้งเนี่ย RM แล้ว ส่วนอีก3เซตหนักและ drop หมายความว่าผมจะเล่น8ครั้ง แล้วพักแค่ประมาณ5ไม่เกิน10แล้วก็ต่อด้วย10ครั้งน้ำหนักลดลงมา 50% อีก3เซต นะครับท่านี้ค่อนข้างเป็นท่าที่เรียกว่าสำหรับผมคือเป็นท่าที่ดึงความล้าหรือ tension ของกล้ามเนื้อ lat ออกมาโดยรวมให้มากที่สุดนะครับท่านี้ใช้เซตจริงๆที่รู้สึกแบบสุดๆจริงแค่3เซตนะครับโดยเล่นรวมทั้งหมด5เซต มี warm เซตหนึ่งไม่นับนะครับก็คือจริงๆก็คือเหมือน6เซตเนาะแต่ว่าเซตจริง5เซตนะครับ สำหรับพอเป็น low row machine เสร็จแล้วเนี่ยนะผมก็กลับเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะใช้ในท่าตัว straight arm หรือคราวนี้เป็นท่า isolation แล้วเป็นท่าข้อต่อเดียวเป็น straight arm with rope นะครับใช้ตัวเชือกนะครับดึงลงมานะครับ straight arm pull down with rope คือดึงลงมาท่านี้ผมค่อนข้างมีมุมส่วนตัวที่หาจนรู้สึกว่าเรารู้สึกถึง alignment ของ lat ทั้งหมดและลากเข้าไปที่ lower lat คือในช่วง 1-2 ปีมาเนี้ยผมจะเน้นพัฒนากล้ามเนื้อหลังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง part ของ lat และ lower lat นะครับ ก็เลยจะใช้พยายามเน้นมุมส่วนนี้มาก เพราะว่า upper lat เนี่ย คือคนที่เล่น building มานานเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ พอเราไปแก้ที่ lower lat เสร็จปั๊บใน upper lat พอเรามาเน้นที่หลังก็จะสามารถทำได้ต่อเนื่องได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไปโฟกัส lower lat เลยเนี่ยแล้วเราดึงแบบไม่ถูกต้อง คือส่วนตัวคิดว่าตัวเองดึงไม่ถูกต้องมาตั้งแต่แรกคือทำให้มีแต่ upper lat นะครับ ก็จึงทำให้ 2-3 ปีมาเนี่ยนะพยายามที่จะพัฒนาส่วน lower lat ให้มากขึ้น ก็ได้ผลนะในส่วนตัวนะครับ เป็นความกว้างที่ได้ขึ้นมาพอสมควร ส่วนความหนามีเน้นบ้างในบาง sequence บางวันที่ก็ใช้ sequence ที่เน้นความหนาที่มีการดึงเข้าหาตัวเยอะ แต่ผมพยายามที่จะในช่วงนี้โฟกัสความกว้างไปซะส่วนใหญ่ เช่นในหนึ่งเดือนเนี่ย4ครั้งเนี่ยก็จะเล่นความกว้างเป็นหลัก แล้วก็เน้น lower lat นะครับ ส่วนบางวันก็จะสลับ sequence ที่เน้นความหนักที่ upper lat บ้าง ให้เขาเจอความหนักบ้างนะครับ แต่พอกลับไปเล่นความหนาดึงเข้ามาโอ้โหไม่ เอาตรงพอเป็นหลัก2-3ปีเนี่ยพอไปเล่น sequence ที่เป็น ความหนาไม่ค่อยมีแรงเหมือนกัน ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนั้นเราพยายามอย่าไปใช้โปรแกรมเดิมๆนานจนเกินไปนะครับ แต่อย่างว่านะครับถ้าเราจะแก้ไขส่วนไหนก็ต้องโฟกัสที่ส่วนนั้น มันไม่มีอะไรที่แบบถูกหรือผิดจนเกินไปนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็ฝากทุกคนลองติดตามดูว่าการควบคุมท่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงนี้เริ่มต้น diet แล้วผมเองเริ่มต้น diet ได้ประมาณสัก2-3อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ากล้ามเนื้อคมชัดมากขึ้นก็อาจจะได้discussion หรือมีการให้เห็นกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับไงขอฝากติดตาม coach big TMT PRO SPORT นะครับ สวัสดีครับ